ร้านน่ะมันเข้าโครงการ เราเข้าโครงการของรัฐบาลทุกโครงการ
ม 33เรารักกันเนาะ
ครับร้านค้าเนี่ยตอนนี้ถ้าใครที่เข้าร่วมโครงการรัฐอ่ะ มันจะมียอดนะครับ คือจะไม่ค่อยได้ผลกระทบตัวนี้ พอม33มันจะมีกลุ่มลูกค้าใหม่เพิ่มมาอีกครับ
ก็คือตอนแรกเนี่ยลูกค้ายังไม่มีแต่พอมีโครงการม33เรารักกันแล้วลูกค้าเพิ่มขึ้นมีกลุ่มลูกค้าใหม่เพิ่ม
ส่วนของแอปนะครับ ถ้ามันจะมีปัญหาอยู่วันที่เงินเข้าวันที่แอปม33เข้าคล้ายๆว่าคนใช้เยอะปั๊บ จะมีปัญหาแล้วสำหรับวันนั้น
ครับหลังจากมีโครงการต่างๆเข้ามาเนี่ยครับอยากจะเสนอ ข้อแนะนำหรือว่าติชมอะไรให้กับทางรัฐบาลหรือโครงการหน่อยไหมครับผม
คือเวลาเงินเข้ามันจะเข้าพร้อมกันหมด ทีเดียว
อืมครับ
ถ้าเป็นไปได้เหมือนกับว่า เขาสามารถกระจายเงินให้เข้าเป็น หลายๆวัน
ครับ
นะครับเพราะว่าร้านค้าเขาทำไม่ทันเหมือนกัน
ครับ
ครับมีปัญหาก็คือ เรื่องของ นะครับเรื่องของสต็อกของไม่ได้
อ๋อ
นะครับลูกค้าก็เหมือนกับว่าเงินเข้าวันที่1เนี่ย ลูกค้าก็มาวันที่1เหรอครับ2 3 4เงียบ ก็คือเอาวันเดียวนะนี่
อ๋อ
ร้านค้าก็ คอสเพิ่มนะครับทีนี้ต้องหาลูกน้องมา
ครับ
เพื่อ support ในวันแค่วันสองวันแค่นั้น
งั้นขอบคุณมากนะครับ ครับ